สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน ในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำคุณครูค่ะเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรของโครงการห้องเรียนต้นแบบนะคะ เพื่อให้คุณครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาค่ะว่าหลักสูตรนี้มีอะไรบ้าง และคุณครูจะสามารถนำไปปรับใช้กับนักเรียนที่โรงเรียนยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าในหลักสูตรของเรานะคะ มีบทฝึกทั้งหมด 7 บทฝึกด้วยกันนะคะ บทฝึกที่ 1 ก็คือเรื่องของการเดิน บทฝึกที่ 2 คือเรื่องของการถอดและวางรองเท้า บทฝึกที่ 3 ก็คือเรื่องของการทำความเคารพปฏิสันถานคุณครู บทฝึกที่ 4 คือเรื่องของการทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ บทฝึกที่ 5 เรื่องของการจัดระเบียบสิ่งของเครื่องใช้ บทฝึกที่ 6 ก็คือเรื่องของการนั่งสมาธิ และบทฝึกสุดท้ายค่ะ บทฝึกที่ 7 คือเรื่องของการสวดมนต์นะคะ เช่น การสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะ จะฝึกนักเรียนนะคะ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ 3 กระบวนการด้วยกันค่ะ ก็คือกระบวนการคิด กระบวนการปฏิบัติ แล้วก็กระบวนการประเมินนะคะ กระบวนการคิดเนี่ยเราฝึกนักเรียนไปเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจถูกต้องก่อนที่จะลงมือปฏิบัติค่ะ กระบวนการปฏิบัติ ฝึกเพื่อให้นักเรียนปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมแล้วก็หลักวิชาการนะคะ และกระบวนการประเมินค่ะ คือหลังจากที่เราปฏิบัติเสร็จแล้วก็จะนำมาประเมินผลโดยการสังเกตว่านักเรียนทำได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงในการฝึกนักเรียนต่อไปค่ะ เรามาเริ่มที่กระบวนการเรียนรู้อันแรกเลยนะคะ ก็คือกระบวนการคิดค่ะ ซึ่งกระบวนการคิดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ก็คือมีสติ ข้อ 2 คือสังเกต ข้อ 3 คือระลึกรู้จำหลักธรรมหลักวิชาการ ข้อ 4 ก็คือพิจารณาตัดสินใจนะคะ ซึ่งในกระบวนการ 4 ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาขยายความก็คือเริ่มต้นจากสติค่ะ ไม่ว่าเด็กๆของเราจะทำอะไรนะคะ คุณครูก็ต้องฝึกให้เด็กๆของเราอะค่ะ มีสติก่อนจะลงมือทำงานทุกๆอย่างนะคะ ข้อ 2 เรื่องของการสังเกต ฝึกให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กายนะคะ ในการสังเกตสิ่งต่างๆ ซึ่งประเด็นในการสังเกตค่ะ ในหลักสูตรของเราจะให้สังเกตอยู่ 6 เรื่องด้วยกันก็คือ สังเกตสิทธิโดยชอบธรรม ว่าสิ่งนี้ค่ะเด็กๆเขามีสิทธิ์ในการใช้ในการทำได้หรือเปล่า ข้อ 2 ก็คือสังเกตว่าเวลาคือเวลาที่เด็กค่ะจะสามารถทำบทฝึกนั้นๆได้หรือไม่ สังเกตสถานที่คือสังเกตว่าสถานที่นั้นเหมาะแก่การปฏิบัติบทฝึกนั้นๆหรือเปล่านะคะ สังเกตข้อต่อไปค่ะ คือสังเกตคน สัตว์ สิ่งของค่ะ เพื่อป้องกันการ กระทบกระทั่งหรือว่าป้องกันที่เราจะไปทำร้ายหรือว่าไปเบียดเบียนสัตว์นะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้สิ่งของต่างๆ มากีดขวางการทำกิจกรรมในบทฝึกต่างๆค่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อในเรื่องของการสังเกตนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของหลักธรรมแล้วก็หลักวิชาการ ตรงนี้ค่ะคุณครูเราจะสามารถปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็ศีลธรรมค่ะให้กับเด็กๆได้ ผ่านหลักธรรม แล้วก็หลักวิชาการ ให้เด็กปฏิบัติค่ะด้วยความเอาใจใส่ถูกต้องตามหลักธรรมะเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น มีเมตตาต่อผู้อื่น ส่วนหลักวิชาการค่ะในแต่ละเรื่องก็จะมีหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องให้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันในรายละเอียดในช่วงของบทฝึกต่างๆนะคะ และข้อสุดท้ายคือการคิดพิจารณาตัดสินใจ ข้อนี้ค่ะคือเราจะรวมข้อมูลจากการสังเกต แล้วก็หลักธรรมหลักวิชาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบแล้วก็ประมวลรวมกันเพื่อให้เด็กอะค่ะรู้ว่าควรจะทำสิ่งนั้นหรือไม่ หรือว่าไม่ควรทำนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะลงมือทำให้ถูกต้อง แล้วก็ทำถูกศีลธรรมด้วยค่ะ ก็ง่ายๆใช่ไหมคะบทฝึกของเราอะค่ะในเรื่องของกระบวนการคิด ต่อไปในเรื่องของกระบวนการปฏิบัติค่ะ ในแต่ละบทฝึกเราก็จะมีมาแนะนำคุณครูเพื่อให้คุณครูเนี่ยสอนเด็กได้อย่างถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นกระบวนการประเมินก็คือเด็กสามารถประเมินตัวเองได้ และคุณครูก็สามารถประเมินเด็กได้ ก็คอนเซปต์ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ 3 กระบวนการด้วยกันคือ กระบวนการคิด กระบวนการปฏิบัติ และกระบวนการประเมินในการสอนหลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เราจะไปว่ากันในแต่ละบทฝึกค่ะ ซึ่งก็จะให้คุณครูได้มาเรียนรู้นะคะใน part ต่อไปค่ะ ก็วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ